สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองห้าหกแปด ค่ะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวราศีธนูก่อนนะคะ อ่ะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ King of Swords Page of Swords ค่ะ สิบดาบ King of Cup ค่ะ ห้าไม้ Justice Queen of Wands ค่ะ แปดดาบ Page of Pentacles ค่ะ และ Queen of Pentacles โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของชาวราศีธนูนะคะ ก็บอกเลยว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีธนูค่ะ ก็ต่อสู้ฟันฝ่าหรือว่าปรับตัวมากับความสัมพันธ์พอสมควรเนาะ ณ ตอนนี้เวลานี้คุณเริ่มต้นที่จะคิดตัดสินใจค่ะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะว่าจะเอ่อไปต่อหรือพอแค่นี้ หรือก่อนหน้านี้มีการตัดสินใจที่จะคบกันแบบจริงจังค่ะ เหมือนที่ผ่านมาอาจจะต้องปรับแล้วก็เหมือนกับ เอ่อมีเรื่องมีปัญหามีประเด็นกันมาค่อนข้างพอสมควรเนาะ อาจจะมีเรื่องของคู่แข่งเข้ามาด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้เขากับคุณยังไม่นิ่งยังไม่ฟันธงยังไม่ลงตัวยังไม่ได้คิดที่จะคบกันแบบเปิดเผยหรือคบกันแบบจริงจังเนาะ ก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยมาพอสมควรค่ะ หรือความรักความสัมพันธ์ช่วงที่ผ่านมาอาจจะเคยไม่มั่นใจมีความกังวลใจมีความหวั่นใจมีความหวาดระแวงกับคนรักเนาะ ณ ตอนนี้เวลานี้มีการกลับมาเคลียร์ใจมีการกลับมาคุยกันที่จะคบกันแบบจริงจังค่ะ เพราะว่ายังไงแล้วพลังงานของ Justice ขึ้นมาเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณเลือกแล้ว เขาเลือกแล้ว ตัดสินใจแล้วค่ะ เอ่อ Queen of Wands ยิ่งขึ้นมาเนาะ เป็นการคบกันแบบจริงจังค่ะ เลิกแล้วค่ะ คบกันแบบเล่นๆ คุยกันแบบเล่นๆ ไม่เอาแล้วค่ะ ณ ตอนนี้ชาวราศีธนูจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ ก็คือที่ผ่านมาก็ถือว่า เอ่อ ในความสัมพันธ์ก็ หลงรักเขาหมดใจไปแล้วค่ะในตรงนี้เนาะ ถึงมันจะมีปัญหามีประเด็นยังไง แต่เรื่องของใจแล้วตัวคุณเองอะรู้ใจตัวเองค่ะว่าเขาเป็นคนที่ใช่ เขาเป็นคนที่ตรงสเปคตรงไทยเนาะ แต่ก็จะมีบ้างในบางมุมที่ยังต้องปรับกันอยู่ แต่ก็ถือว่ายังให้โอกาสกันได้ค่ะ ยิ่งนานวันคุณยิ่งผูกพัน คุณยิ่งรักเขามากขึ้นมากขึ้นทุกวันค่ะ ณ ตอนนี้เวลานี้ชาวราศีธนูมอบใจมีใจให้กับเขาแบบเต็มร้อยไปแล้วนะคะ เหลือแต่ว่าเอ่อจะ ปรับตัวกันได้มากน้อยแค่ไหนณนาทีนี้ต่อจากนี้ไปความสัมพันธ์ที่คุณคาดหวังคือความสัมพันธ์ที่จริงจังชัดเจน แล้วก็เหมือนมองถึงเรื่องการสร้างอนาคตร่วมกันค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ อืม ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็น Justice ค่ะ King of Pentacles Death นะคะ Nine of Cups เหมือนเขาก็ตัดสินใจที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์แล้วค่ะ เหมือนเขากับคุณณตอนนี้เวลานี้คิดเหมือนกันคิดตรงกันเนาะ Page of Swords ค่ะ พลังงานของเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ อีกในหนึ่งก็แอบเป็นคนขี้เบื่อนะคะ คนคนนี้เนาะ อาจจะต้องมีเอ่อสีสันหน่อยนะในความสัมพันธ์นี้อาจจะต้อง เอ่อ เขาเรียกอะไร อาจจะต้อง take care ดูแลกันมากหน่อยอะค่ะ สิบไม้ Strength เจ็ดไม้นะคะ อืม ที่ผ่านมาก็คงจะ เอ่อ เหน็ดเหนื่อยกับ เขาเรียกอะไร ตัวเลือกมาพอสมควรเนาะ เหมือนกับว่าเขามีคนเข้ามารุมล้อม เขามี เอ่อ คนคุยหรืออะไรมาก่อนหน้านี้ค่ะ เขาก็พยายามเคลียร์ตัวเองเนาะ เพื่อจะชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้กับชาวราศีธนูนะคะ ห้าเหรียญค่ะ แล้วก็หกถ้วยนะ ก่อนหน้านี้อาจจะขาดการดูแล take care เอาใจใส่กัน หรือว่าไม่มีเวลาที่จะ take care ดูแลชาวธนูค่ะ แต่ณตอนนี้เวลานี้เหมือนเริ่มต้นกลับมาจริงจังกับความสัมพันธ์ แล้วก็เหมือนกับให้เวลากับชาวราศีธนูมากขึ้นเนาะ เพราะพลังงานนะคะขึ้นมาว่าเริ่มมีใจแล้วก็ เอ่อ เขาเรียกอะไร เหมือน รักกันมากขึ้น ผูกพันกันมากขึ้น แล้วก็อยากที่จะ เอ่อ จบกับปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆที่เคยมีปัญหามีประเด็นที่เคยวุ่นวายใจอะค่ะ ตอนนี้เขาพยายามที่จะปรับตัวนะ เรื่องที่เคยผิดพลาดไปอะค่ะ เขาก็พยายามที่จะปรับตัวแล้วก็ขอโอกาสกับชาวราศีธนูเนาะ เอ่อ ที่จะมาสานต่อความสัมพันธ์นี้แบบจริงจังกันอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขา เอ่อ เทใจให้กัน แล้วก็ เอ่อ จับมือกันเพื่อจะข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆ เพื่อจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้แบบจริงจังค่ะ โอเคค่ะ มาดูกันนะคะว่าเขารักเขามีใจให้กับคุณไหมเอ่ย หกดาบค่ะ สี่เหรียญก่อนหน้านี้อาจจะยังไม่มั่นใจ อาจจะยังไม่แน่ใจเนาะ แต่บอกเลยว่าณนาทีนี้ตอนนี้ทั้งเขาเรียกเริ่มหึงเริ่มหวง แล้วก็ตัดสินใจที่จะ เอ่อ ดีลกับคุณแบบจริงจังนะคะ ห้าไม้ค่ะ สองไม้ สามเหรียญ เอ่อ ก่อนหน้านี้ก็มีปัญหามีประเด็นกับความมีเสน่ห์ของเขามาล่ะค่ะ แต่ณตอนนี้เวลานี้เลือกแล้วตัดสินใจแล้วนะ จะจริงจังกับชาวธนูค่ะ สี่ดาบค่ะ เก้าดาบ อืม The Tower ก็ถือว่าผ่านเรื่องราวเครียดๆ เอ่อ ปัญหาต่างๆมาด้วยกันมากมายพอสมควรนะคะ อืม เขาก็มีใจเขาก็รู้สึก เขาเรียกอะไร ความรู้สึกรัก ค่อยๆ เขาเรียก ค่อยๆมากขึ้นมากขึ้นทุกๆวันนะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาก็ถือว่าสาหัสพอสมควรในหลายๆคู่นะคะ อาจจะเหมือน เอ่อ มีปัญหาประเด็นเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ ความหึงหวงขึ้นมาค่อนข้างที่จะชัดเจนนะในตรงนี้ โอเคค่ะ มาดูกันค่ะว่าคู่ที่มีปัญหามีประเด็นกันจะเคลียร์ใจกันได้ไหมเอ่ย เจ็ดเหรียญค่ะ ก็แอบเครียดพอสมควรเนาะแปดดาบค่ะ แต่ยังไงแล้วใจลึกๆตัดเขาไม่ได้ค่ะ ชาวธนูทั้งรักทั้งห่วงเขานะ Queen of Swords ค่ะ แปดไม้ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ คุยกันใหม่ ดิวกันใหม่เนาะ The High Priestess ค่ะ แต่ก็มีความ ไม่มั่นใจ มีความหวั่นใจหวาดระแวงเนาะ กลัวว่าเขาจะมีคนอื่น กลัวว่าเอ่อจะเป็นรักซ้อนซ่อนรัก หรือว่าอะไรที่มันคลุมเครือไม่ชัดเจน อืม มัน ยังคงค้างคาใจชาวธนูค่ะ สามไม้ขึ้นมาเนาะก็บอกเลยว่า ยังไงแล้วก็รักเขาแหละ ให้อภัย สุดท้ายแล้วกลับมาเคลียร์ใจกันค่ะ King of Cup ทั้งที่ลึกๆก็ยังไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ก็ ยังไงแล้วก็ขาดเขาไม่ได้ค่ะในตรงนี้ The Lover ขึ้นมาเนาะ เป็นความรักลุ่มหลงค่ะ The Hierophant ค่ะ ก็ถือว่ายังไงแล้วความผูกพันค่ะ ด้วย บุญธรรมกรรมแต่งเนาะ ตัดกันไม่ขาดค่ะในตรงนี้ไม่ว่าจะมีเรื่องราววุ่นวายใจแค่ไหน ก็ยังเลือกที่จะให้โอกาส ยังเลือกที่จะปรับ ยังเลือกที่จะให้อภัยกันค่ะ ไปต่อกันได้ค่ะ สำหรับชาวราศีธนูกับคนรักเนาะ อาจจะแบบ วุ่นวายใจหน่อย ไม่สบายใจมากหน่อย แต่ว่ายังไงแล้วความรักนำทางค่ะในตรงนี้ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นสองดาบค่ะ Nine of Swords The Tower สี่ไม้ค่ะ เก้าไม้ Page of Wands Eight of Cups นะคะ Wheel of Fortune The Fool และตามมาด้วย The Devil นะคะ โอเคค่ะ อ่าสำหรับ แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูนะคะ ค่ะ ก็บอกเลยว่ามันก็ยังเหมือน เอ่อ ยังมีเรื่องบางเรื่องที่ยังอึดอัดใจอยู่ มีเรื่องที่ยังคับแค้นใจคับข้องใจอยู่อะค่ะ มันเหมือนกับว่าไม่สบายใจเนาะในความสัมพันธ์ เพราะว่าความมีเสน่ห์ของเขา ความเจ้าชู้กุ้มกลิ่มของเขา หรือเขาเองยังไม่หยุดยังไม่นิ่งอะค่ะ ในเนี้ยยังมีเอ่อปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้ระหว่างคุณกับเขาเนาะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เอ่อมันยังคงไม่นิ่ง ยังคงไม่ราบรื่นสำหรับชาวธนู ก็ยังคงมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่นะ แต่ก็ถือว่าสุดท้ายแล้วมันเคลียร์ใจกันได้ สุดท้ายแล้วปรับกันได้ เพราะว่าชาวธนูเลือกที่จะให้อภัยเขา อืม เขาเรียกอะไร มันต้องผ่านอุปสรรคปัญหาเหล่านี้ไปอะค่ะ แล้วความสัมพันธ์จะมั่นคงขึ้น จะดีขึ้นนะ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็เป็นเรื่องเดิมๆค่ะ ซ้ำๆ มันเหมือนกับยังวนลูปอยู่อะค่ะ แต่ว่ายิ่งนานวันอะคุณก็ยิ่งผูกพันกับเขามากขึ้น แล้วมันก็ยิ่งตัดใจไม่ได้ ไม่ว่าเขาจะทำให้คุณเสียใจมากน้อยแค่ไหน คุณก็ยังเลือกที่จะให้อภัยเขาอยู่ เพราะว่าความรักค่ะในตรงนี้ยัง ยังรักเขายังหวังดีต่อเขายังพร้อมที่จะให้อภัยเขา ถามว่าปัญหาต่างๆจะคลี่คลายจะจบไปไหมก็ถือว่าคลี่คลายค่ะแต่ต้องใช้เวลาเนอะเพราะ Wheel of Fortune เข้ามาค่ะมันก็ต้องผ่านเรื่องราวทั้งดีทั้งร้ายไปด้วยกันนะในตรงนี้ค่ะคุณก็เหมือนกับสุดท้ายแล้วทำใจเนาะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในปัญหาในความสัมพันธ์เนี่ยคุณก็พร้อมที่จะเอ่อ พร้อมที่จะเจอกับปัญหาเราเนี่ยพร้อมที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าไปทางข้างหน้าจะเจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหาอะไรก็พร้อมที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ค่ะตราบใดที่เขายังไม่ปล่อยมือจากคุณคุณยังไม่ปล่อยมือจากเขายังคงรักกันอยู่ถึงจะมีอุปสรรคบ้างถึงจะนอกลู่นอกทางบ้างคุณก็พร้อมที่จะให้อภัยเขาพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็พร้อมที่จะ ฟันฝ่าอุปสรรคทางด้านความรักนี้ไปตราบใดที่ยังมีเขาอยู่อะค่ะพอ The Devil ขึ้นมาปิดท้ายด้วยเนาะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆค่ะในตรงนี้พลังงานของเขามีพลังงานดึงดูดเพศตรงเพศตรงข้ามสูง แล้วมันยังทำให้แบบยังมีคนมาคอยตามคอยขายขนมจีบเขาอยู่อะก็เลยทำให้ชาวธนูยังวุ่นวายใจอยู่อะค่ะ อืมแต่ถ้าถามว่ารักไหมเคลียร์ได้ไหมรักรักค่ะเคลียร์ได้แต่เพียงแต่มันก็อาจยังจะมีวับวับแวมแวมอยู่เนาะก็ยังทำให้ไม่สบายใจอะค่ะ ขอพลังงานของไพ่ค่ะ เจ็ดดาบค่ะ The Moon ค่ะก็ยังไปต่อกันได้แบบยาวๆเนาะแต่ก็แอบยังหวั่นใจอะค่ะสองถ้วยยังไงก็รักเขามาก ให้ถอยก็ถอยไม่ได้แล้วนะคะในตรงนี้รักถูกใจตรงสเปคตรงไทยค่ะ The High Priestess ค่ะก็ยังอึมครึมอยู่ในใจยังรู้สึกไม่มั่นใจแต่ก็ไปต่อค่ะ Queen of Swords Eight of Wands ค่ะ The Chariot ห้าดาบนะคะ เจ็ดไม้อืมมันยังคงเจอเรื่องราวเจอปัญหาแบบนี้อะค่ะแต่ว่า ถามว่าทำใจได้ไหมทุกครั้งที่เกิดปัญหาเกิดประเด็นก็ทำใจไม่ได้หรอกก็มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คุยกันได้เคลียร์กันได้ เพราะสุดท้ายแล้วยังไงแล้วเขาก็เลือกคุณค่ะ อืมก็ถือว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะมันเข้ามาทดสอบใจทดสอบรักชาวราศีธนูนะคะเอ่อตราบใดที่เอ่อคุณทั้งคู่ยังจับมือกันแน่นอยู่อ่ะมันก็ยังสามารถที่จะไปต่อกันได้อะค่ะก็ถือว่าเรื่องราวอุปสรรคปัญหายังไม่หมดนะคะสำหรับคู่ของชาวธนูเนาะ ความรักความสัมพันธ์ยังไม่ราบรื่นค่ะแต่ก็ไปต่อกันได้นะ โอเคค่ะสำหรับปีใหม่นี้เนาะมิกะก็ขออวยพรให้ชาวราศีธนูนะคะ สมหวังในความรักนะคะแล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ